คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ดไรน์ เวสท์ฟาเลน ประเทศเยอรมนี ได้ร่วมใจการจัดงานพิธีบูชาข้าวพระในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยตัวแทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรไฮโก้ เอลสวิก และกัลยาณมิตรโวฟกัง โคเบิร์ต ได้เปิดไฟส่องสว่าง แท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แสดงธรรมะ ทำบุญแล้วต้องปลื้ม เมื่อปลื้มแล้วบุญก็เกิดมาก เพราะฉะนั้นเมื่อทำบุญแล้วก็ต้องนึกถึงบุญบ่อยๆ และปลื้มบ่อยๆ ต่อมาจึงเป็นพิธีสักการะและพิธีอัญเชิญรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยท่านประธานสงฆ์ได้วางพวงมาลัยณแท่นสักการะ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้อธิษฐานจิตร่วมกัน ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้อัญเชิญรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้าจำลอง เวียนประทักษิณ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรขวัญอยู่ บึดเกน นำกล่าวคำถวาย ในส่วนตัวแทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากร นำกล่าวคำถวาย และกัลยาณมิตรพัชราชมิตร นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตร ชมพูนุช ไฮเนน และกัลยาณมิตรบุญเกิดโว เป็นประธ-เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกัน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่จะได้ตักบาตร และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ